ปายจะไหว้เจ้าที่ที่บ้าน เจ้าที่ที่บ้านปายจะถือว่าเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน จุดธูปห้าดอก ดูแลท่านให้ดี ฝากบ้าน ถ้าเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรืออะไร ขอให้ท่านดูแลบ้านของลูกให้ดีที่สุด แล้วเราก็ต้องดูแลท่าน เวลาสวดมนต์กรวดน้ำก็ต้องมอบบุญให้ท่าน พระสยามเทวาธิราช ศาลหลักเมืองนะคะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่จำเป็น เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราสามารถรอดได้ เหมือนกับแม่ย่านางรถ เหมือนเราห้อยพระเครื่อง ลอจิกเดียวกันนะคะ ก็อยากให้ลองไหว้ตรงนี้ แล้วก็อยากให้สวดมนต์นะคะ ในช่วงปีนี้เนี่ยบทที่เน้นหนักๆเลยคือบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร บทนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ เขาเรียกว่าช่วงกาลียุคเนาะ พอกาลียุคปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกว่านรกบนดินนะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะผุดขึ้นมา ความคิดแย่ๆมันก็ทำให้เกิดสิ่งลบๆ เราให้บุญเขา เราให้ธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยสอนดวงจิตดวงวิญญาณแบบเนี้ย เขาก็จะเบาลง เราก็ปลอดภัยขึ้นค่ะ